ท่านใดที่ฝันว่าได้ดอกจำปีหรือดอกจำปาตามตำราทำนายทายทักว่าเป็นความฝันดี ท่านผู้ฝันจะได้รับความสุขจากชีวิตภายในครอบครัว หรือท่านจะได้รับโชคลาภในหน้าที่การทำงาน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง เจ็ดแปด สองหก สองแปดเจ็ด แปดเจ็ดห้า แปดแปดเจ็ด ท่านใดที่ฝันเห็นฉมวกหรือสามง่ามแทงปลา หรือได้จับฉมวกตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับโชคทางการงานหน้าที่ที่ดีขึ้น ถ้าเป็นการค้าขายจะได้รับผลกำไรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ถ้าใช้ฉมวกแทงปลาได้ในฝันตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้โชคลาภจากการพนันหรือการเสี่ยงการลงทุน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สามสาม สามเจ็ด สามแปด แปดแปดเจ็ด สามสามแปด เก้าสามเจ็ด ท่านใดที่ฝันเห็นงานฉลองหรืองานมงคลที่มีฝูงคนไปร่วมอยู่ในงานมากๆตามตำราทำนายทายทักว่าถ้าผู้ฝันเป็นคนฐานะยากจน จะยิ่งยากจนลำบากลงไปอีก ถ้าผู้ฝันเป็นคนมีฐานะดีหรือมีกิจการค้าขายที่ดี หรือกำลังอยู่ในความรักตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับผลสำเร็จสมประสงค์ทุกประการตามที่หวังไว้ตามที่ใจปรารถนา เลขเด่นที่น่าเสี่ยง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า สองเก้าสอง แปดเก้าสาม ห้าเก้าห้า ท่านใดที่ฝันเห็นฉลองพระบาทหรือรองเท้าของพระเจ้าแผ่นดิน หรือเป็นสัญลักษณ์ของรูปรองเท้ากษัตริย์ตามที่นึกคิดในฝัน ตามตำราท่านทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับโชควาสนาจากผู้ใหญ่มีอำนาจส่งเสริมหรือได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้น เลขเด่นที่น่าเสี่ยง แปดแปด แปดเก้า แปดแปดเก้า แปดศูนย์เก้า เก้าหกหก สองแปดแปด ท่านใดที่ฝันเห็นปลาฉลามขนาดใหญ่หรือปลาใหญ่ในทะเล ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับข่าวดีจากญาติมิตรผู้ใหญ่ หรือผู้สูงอายุ ถ้าเป็นลาภมักจะเป็นข้าวของหรือหน้าที่ในการงาน มิใช่เป็นโชคลาภทางการเงิน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ศูนย์แปด แปดหนึ่ง หนึ่งแปดเก้า แปดแปดเก้า แปดศูนย์หนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่ง ท่านใดที่ฝันเห็นฉิ่งฉาบหรือได้ตีฉาบ ตีฉิ่ง มีเสียงดังกังวานไพเราะในฝัน ตามตำราทำนายทายทักว่ากำลังจะได้รับโชคดี ถ้าเป็นคนมีครอบครัวแล้ว ท่านจะได้บุตรเป็นศรีสง่าในภายภาคหน้า ถ้าเป็นโสดจะได้พบเนื้อคู่หรือได้รับชื่อเสียงในหน้าที่การงาน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สองแปด สี่แปด หกสี่ สี่สองแปด สองแปดสาม แปดสี่แปด สามหกสี่ ท่านใดที่ฝันเห็นฉัตรเงินหรือพระที่นั่งภายใต้เศวตฉัตร หรือตัวท่านได้นั่งอยู่ใต้ฉัตรเงินฉัตรทอง ตามตำราทำนายทายทักว่าอนาคตในระยะอันใกล้ท่านจะได้รับการอุปการะจากผู้ใหญ่ในเรื่องหน้าที่การงาน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง หนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ด เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดเก้าแปด สองเจ็ดเก้า ท่านใดที่ฝันว่าถูกฉ้อโกงหรือถูกคนตีชิงวิ่งราว ฉ้อฉลสิ่งของมีค่า ตามตำราท่านทำนายทายทักว่า ท่านจะมีเคราะห์หรือมีคนคิดปองร้ายให้ระวังตน ในช่วงนี้ท่านไม่ควรคบค้าสมาคมกับคนแปลกหน้าและไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆทั้งสิ้น เพราะจะทำให้เสียทรัพย์ได้ง่าย ท่านใดที่ฝันว่าถูกฉุดตามตำราทำนายทายทักว่าถ้าเป็นชาย ทายว่าเจ้านายจะคอยจับผิด ถ้าเป็นหญิงทายว่าท่านจะเสียของรัก ในช่วงนี้ท่านไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆทั้งสิ้น ท่านใดที่ฝันเห็นฉากกั้นหรือม่านกั้นกำบังสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตามตำราทำนายทายทักว่าจะมีคนทำหน้าไหว้หลังหลอก หรือไม่เช่นนั้นจะถูกฉ้อโกงทรัพย์สินจากคนที่อยู่ใกล้ชิดหรือเพื่อนฝูง หลังจากประสบเคราะห์แล้วท่านจะมีโชคลาภในภายหลัง เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ห้าเก้า ห้าหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าหก ท่านใดที่ฝันเห็นฉางข้าว บรรจุข้าวเต็มฉางหรือเต็มยุ้ง ตามตำราทำนายทายทักว่าจะได้รับความสุขสมบูรณ์ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ท่านที่ป่วยไข้จะหายขาดแม้ไม่ได้ลาภทางการเงิน แต่ก็ทำให้ครอบครัวมีความสุขดี เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สี่เก้า สี่แปด หนึ่งสี่ หนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่เก้า สี่แปดเก้า ท่านใดที่ฝันเห็นโฉนดที่ดินหรือได้โฉนดที่ดิน ตามตำราทำนายทายทักว่าธุรกิจที่ท่านทำอยู่จะราบรื่นดี คนที่กำลังจะเริ่มธุรกิจจะมีโอกาสดี เลขเด่นที่น่าเสี่ยง หนึ่งสี่ สี่ห้า สี่ห้าเก้า ห้าหนึ่งเก้า ท่านใดที่ฝันเห็นการชกต่อยหรือการทะเลาะวิวาทหรือตนเองวิวาทกับผู้อื่นในฝัน ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับเคราะห์จากการเจ็บป่วย หรือไม่ก็ญาติสนิทมิตรสหายเกิดการเจ็บป่วยไข้อย่างกระทันหัน ดังนั้นช่วงนี้ท่านไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคสักเท่าไหร่ ท่านใดที่ฝันเห็นชฎาสวมศีรษะกษัตริย์หรือชฎาพวกละคร หรือหมวกมียอดแหลมคล้ายชฎา ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้ดีมีโชค ในหน้าที่การงาน แต่ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าจะมีการเสียเงินเสียทองมากในชั้นต้น แล้วจะดีในภายหลัง แต่ถ้าในฝันนั้นชฎามีแสงประกาย ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับโชคในทางชื่อเสียงหรือเกียรติคุณ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าเจ็ดสี่ ท่านใดที่ฝันเห็นไก่ชนหรือชนไก่กลางลานบ้านหรือภายในบ้าน ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับการเสียหายจากทรัพย์สินภายในบ้าน หรือถูกขโมยลักเงินทองข้าวของโดยคนในบ้านเป็นสาย ดังนั้นในช่วงนี้ท่านอยู่ในช่วงขาลง มีแต่เรื่องเข้ามารุมเร้าชีวิต ดังนั้นท่านไม่ควรไว้วางใจใครง่ายๆ และหยุดการเสี่ยงโชคชั่วคราวในช่วงนี้ไปก่อน ท่านใดที่ฝันเห็นทะเลสาบ ร่องน้ำ ลำคลอง หรือน้ำตก ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับความสุข หรือมีการเดินทางไกลไปในทางดี ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายในเร็ววัน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง หนึ่งเก้า สองสอง สองหก สองสองหก สองหนึ่งเก้า สองหกเก้า ท่านใดที่ฝันเห็นชะนี ตามตำราทำนายทายทักว่าคนรักจะนอกใจ และทำเรื่องเสื่อมเสียให้ท่านต้องขุ่นข้องหมองใจ ดังนั้นในช่วงนี้ท่านไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆ ท่านใดที่ฝันเห็นชะลอม หรือมีคนส่งชะลอมให้ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้ลาภที่ถูกใจมาก เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ศูนย์สอง ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า ศูนย์หกสาม สามหนึ่งหนึ่ง ท่านใดที่ฝันเห็นชาวนาชาวไร่ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะมีโชค ลาภด้านการเงิน ครอบครัวของท่านมีความสุขสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ศูนย์หนึ่ง สี่สี่ หกสาม สามหกเก้า สามสองสาม ท่านใดที่ฝันว่าได้ฉุดชักลากรถบรรทุกของหนัก หรือฉุดลากสัตว์ตามตำราทำนายทายทักว่า การงานที่ทำอยู่จะต้องเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้าย หรือมีศัตรูคอยกลั่นแกล้ง ขัดแข้งขัดขาอยู่ตลอดเวลา เลขเด่นที่น่าเสี่ยง เจ็ดหก เก้าเก้า สามเจ็ดหก เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดสี่หก ท่านใดที่ฝันเห็นว่าวหรือคนชักว่าว ตามตำราทำนายทายทักว่าการงานที่กำลังริเริ่มจะทำนั้น จะมีอุปสรรคคอยขัดขวาง แต่จะได้รับผลสำเร็จ ถ้าไม่ด่วนท้อถอยกลางคันเสียก่อน หรืองานในหน้าที่จะมีศัตรูคอยกลั่นแกล้ง แต่ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปด้วยดี เลขเด่นที่น่าเสี่ยง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งหกเก้า ท่านใดที่ฝันเห็นช้อนหรือชามจาน ถ้าเป็นคนมีครอบครัวแล้ว ตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านจะได้บุตรที่มีบุญหรือได้สัตว์เลี้ยงที่ซื่อสัตย์นำโชคลาภมาสู่บ้านเรือน หรือมิฉะนั้นท่านจะได้งานเป็นหลักเป็นแหล่งที่ดีขึ้น เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สี่เจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดเก้า ท่านใดที่ฝันเห็นช่อดอกไม้หรือดอกไม้ที่ปักในแจกันเป็นช่อ มิใช่อยู่ที่ต้น ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะรับข่าวมงคลจากญาติพี่น้อง หรือคนภายในครอบครัวจะได้รับชื่อเสียง ผู้คนให้การยอมรับในความสามารถ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สามสาม สามหก สามศูนย์หก สามหกเก้า สามเจ็ดหก หกหกห้า ท่านใดที่ฝันเห็นช้องผมหรือวิกผมปลอม หรือได้สวมวิกหรือช้องบนศีรษะ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับเคราะห์จากการกู้หนี้ยืมสิน หรือเป็นนายหน้านายประกัน หรือถูกฉ้อโกง เป็นความฝันที่ทำให้กำลังใจของท่านหดหายมากเลยทีเดียว ท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชค ท่านควรหยุดพักไว้ก่อนในช่วงนี้